สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งลักษณะต้นบักม่วง แล้วก็ฮากต้นบักม่วงนะครับพี่น้อง นี่คือต้นบักม่วงต้นนี้ กับต้นที่อยู่หลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ มีลักษณะคล้ายกันครับ แล้วก็เป็นบักม่วงพันธุ์เดียวกันครับ ก็คือว่าลำต้นสิอ้วน เตี้ย แต่ว่าสิแตกกิ่งก้านใบด้านบนออกนะครับ โดยที่ฮากสังเกตครับ สังเกตฮากครับ สิออกห่างจากต้นประมาณ 1 เมตรครับ นี่ แล้วก็สิชอนไชลงล่างครับ บ่ขยายออกข้างเด้อพี่น้อง เพราะว่ารอบๆ นี่ขุดเฮ็ดนา แต่ว่าบ่มีฮากบักม่วงครับ แล้วก็ฮากบักม่วงก็สิบ่ไถลยาวไปขนาดแบบว่าไป 5 เมตร 10 เมตรแบบนั้นบ่มีครับ แล้วก็สิบ่ดันขึ้น สิไซลงล่างครับ นี่คือฮากบักม่วงสิไซลงล่างเด้อพี่น้อง นี่ สิออกมาประมาณเมตรหนึ่งครับ แล้วก็ลงล่างหมดเลยครับ เห็นบ่ มันไชลงล่างครับ นี่ รอบๆ เกินระยะ 1 เมตรสิบ่มีฮากบักม่วงครับ แล้วก็สิเป็นฮากหยั่งลึกลงนะครับ คือที่อธิบายให้ฟังก็เพราะว่ามี FC บางท่านอาจสิว่าถ้าเอาต้นบักม่วงไว้ใกล้บ้าน มันสิมีปัญหาฮากไปดันพื้นบ้านบ่ เฮ็ดให้พื้นแตกบ่ จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ก็เลยว่าต้นบักม่วงต้นนั้นห่างจากพื้นบ้านอยู่ประมาณ 5 เมตรครับ แล้วก็ต้นบักม่วงต้นนั้นน่ะ ฮากมันอยู่ต่ำเลยครับพี่น้อง ฮากมันอยู่ต่ำ เพราะว่าเพิ่นคูนดินขึ้นแล้วรอบหนึ่ง เพิ่นคูนดินถมฮากมันขึ้น ถมเหง้ามันขึ้นแล้วรอบหนึ่งนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าฮากมันสิบ่ขึ้นมานะ มันสิบ่มีฮากขึ้นมาแล้ว แล้วฮากมันก็สิบ่ไปไสแล้ว มันก็สิอยู่ส่ำนี้แหละครับ ต้นนี้ เอาไว้ก็บ่มีผลเสียหายครับ หรือสิเอาออกก็บ่ผิดครับ แล้วแต่ความเห็นชอบของแม่หน่อยของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ว่าสิเอาไว้บ่ นี่ครับ คือฮากเพิ่นเนี่ยสิลงล่างครับ ลงล่างแล้วก็ไปพุ้น เพราะว่าตอนขุดฝังทองทาน ฝังทองพูน สิถืกฮากน้อยเพิ่นอยู่ครับ นี่ ช่วงนี้นี่ ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ย สิถืกฮากน้อยเพิ่นนะครับ ลึกลงไปเด้ แต่ว่าในผิวดินพวกนี้นี่บ่มีฮากดันครับ นี่คือต้นบักม่วง เดี๋ยวมาให้อาหารทองทานกับทองแท้ก่อน เดี๋ยวสิปล่อยเพิ่นครับ เอาน้ำเอาหยังให้เพิ่น ครับ เรียบร้อย สำหรับอาหารทองทานทองแท้ยังบ่ปล่อยหรอกครับ ยังเช้าอยู่ เดี๋ยวถ่าให้เพิ่นกินแล้วให้เพิ่นนอน ตูลู ตูลูจ๋า ตูลูจ๋า ฮะ กินอาหารยัง กินแล้ว กินหนมไหม กินหนมไหม หึ กินหนมหน่อย เดี๋ยวกินหนมกันครับ นี่ปลาแซลมอน วันนี้กินที่สูงเลยครับ กินเทิงหลังคาเลย เรียบร้อย ตูดู ไปนอนต่อ <laughs> กินแล้วก็ไปนอนต่อ กินอาหารกินขนมแล้วก็ไปนอนต่อบัดนี้ บัดนี้ก็นี่ ทองทานทองแท้กินอาหาร กินอาหารแล้วก็อยากออกเด้บาดนี้ ตามสเต็ปเพิ่นคือกินแล้วต้องได้ออกนะ แต่ว่ายังบ่ให้ออกดอกครับ ยังแต่เช้าอยู่ ขี้คร้านเฝ้า เพราะว่าเพิ่นสิแล่นอ้อมไปพุ้นเด้ เพิ่นบ่ได้มาทางนี้เด้ เดี๋ยวไปปิดประตูฝั่งนี้ไว้ก่อน บัดสิปล่อยจั่งค่อยบ่ยาก เอฟซีหลายคนว่าถ้าแม่นย้ายทองทานกับทองแท้ไปไว้ใกล้คน เพิ่นสิบ่ฮ้อง เพิ่นสิบ่เหงาบ่ เพราะว่าเพิ่นเคยอยู่ใกล้คนนะ เพิ่นเป็นแพะ กะคือตามธรรมชาติของแพะแล้ว คอกแพะสิอยู่หม่องหนึ่ง เฮือนคนสิอยู่อีกหม่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาย้ายเพิ่นไปไว้กับคอกงัวอยู่หม่องตำแหน่งคูสานั่นก็คือว่า ปู่เพิ่นก็สิไปนอนอยู่พุ้นล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่นอนอยู่แถวนี้ดอก คอกงัวเพิ่นอยู่ไสเพิ่นก็สิไปนอนหั่นล่ะครับ ปู่ก็สิไปนอนอยู่หั่นล่ะ แล้วก็เอฟซีหลายคนว่า คือบ่ก่อกำแพงก่อนจั่งค่อยถมดิน คือมันเป็นพื้นที่แคบครับ ถ้าเฮาก่อกำแพงแล้วเฮาถมดินทีหลัง มันสิเฮ็ดให้คล้ายๆว่ารถเข้ายาก ออกยากจั่งซี้นะ เฮาก็เลยเลือกที่สิถมก่อนครับ ถมแล้วเฮาค่อยมาเฮ็ดกำแพงทีหลังนะครับพี่น้อง แต่ว่าการเฮ็ดกำแพงก็คือว่าขุดร่อง ขุดร่องลงเทคานนั่นแหละครับพี่น้อง ก่อนที่สิก่อกำแพงนะครับ ป้องกันกำแพงพังนะครับพี่น้อง การเฮ็ดก็ต้องเป็นมาตรฐานอีกระดับหนึ่งนะครับ พุ้นโดนอนแหนอีหยังละโด กินปลาแห้งอีกแล้ว เสริมแคลเซียมขนาดเนาะ ได้กินแล้วบ่สนใจเลย ปลาแห้งกรอบฮอดกระดูกครับพี่น้อง เพราะมันตากแดด <laughs> ตากแดดซุมื้อซุมื้อ คิดเอาติล่ะครับ ตากหมอกแน่ ตากแดดแน่ ตากหมอกแน่ ตากแดดแน่ บางเทื่อนั่น ถ้าแม่นเฮาเอาไปหักนั่น มันแห้ง มันแข็งจนหักบ่ได้เลยครับ มันแห้งแฮงนะ พ่อใหญ่เพิ่นดักนกเขา ต่อนกเขา นกเขายังบ่ทันลงของเพิ่นอยู่ เพิ่นนั่งจอบอยู่ในป่าคูสาครับ นี่ ถ้าแม่นนกเขามันลงมา เพิ่นก็สิเห็นนะครับ เพิ่นต่อไว้สองกรง <laughs> การหาอยู่หากินครับ ตามธรรมชาติบ้านนาของเฮานะครับ พี่น้อง คือการหากินทุกอย่างนะครับ ที่สามารถกินได้ ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็สิกินนะครับ แต่ว่าวิธีการต่อ วิธีการจับ วิธีการหา กะสินำแบบสมัยใหม่มาปรับประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบันนะครับ พี่น้อง ให้มันเข้ากัน บางทีการต่อแบบโบราณโดยการต่อไว้เทิงต้นไม้ เอาไปไว้เทิงง่าไม้ มดแดงก็หลาย ขึ้นก็ยาก บางเทื่อแนมขึ้นไป นกต่อมาติดแล้ว แต่ว่ามดแดงไปหุ้ม แนมก็บ่เห็นนก ว่าแต่นกบ่ทันติดก็เอาไว้หั่น ผลสุดท้ายมดแดงเอาไปกินหมดซ้ำ พ่อใหญ่ลาวว่านะครับ ก็เลยประยุกต์วิธีการต่อใหม่ ต่อบนพื้นดินนี่ล่ะ ต่อเทิงคันแทนานี่ล่ะ ต่อสไตล์แบบว่าต่อคือกับนกไก่นา ก็ได้ผลคือกันครับ เบิ่งแบบฉบับมาจากยูทูบ เบิ่งแบบมาจากอินเทอร์เน็ต โลกโซเชียลเฮานี่ล่ะครับ นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้ว เอาส่วนที่ดีมาปรับใช้ เฮาก็ได้ประโยชน์จากโทรศัพท์ครับ แต่ถ้าเบิ่งแต่เรื่องที่ไร้สาระ เบิ่งแต่เรื่องที่จ้องที่จับผิดในคลิปเขา อันนั้นก็บ่เกิดประโยชน์ครับ บ่ต้องเบิ่งดีกว่าเนาะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจครับพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณานำครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ